พี่แจ๊ด
ครับผมนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ หากใครที่เก็บบัตรจอดรถได้นะครับ บัตรจอดรถได้นะครับขออนุญาตไปคืนนะครับได้ที่กรมประชาสัมพันธ์
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่แจ๊คเดินเข้าก็ได้
นะครับตรงจุดลงทะเบียนได้เลยนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวพี่แจ๊คเดินเข้าก็ได้
จุดลงทะเบียนได้เลยนะครับ หากท่านใดที่เก็บบัตร
เอาเลยนะ
เราจะได้แบบ
จอดรถได้ ขออนุญาตนำไปส่งคืนที่จุดลงทะเบียน
เวลา
มาพร้อม
นะครับ
อะไรนะ5 4 3 2พี่พศค่ะรอบกาล่าแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกว่าพาแฟนๆบุกบ้านโคกะโหลกแล้วค่ะวันนี้เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
อ๋อก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่มากันเยอะมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะที่มากันเยอะมากนะครับเพราะว่า เขามาเก็บข่าวยูโรหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะฮะแต่ยังไงก็ฝากหมู่บ้านโคกะโหลกด้วยนะครับฉายแล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์แล้วก็ SF นะครับ
หมู่บ้านโคกะโหลกครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรยังไงคะเรียกว่าหยิบตำนาน
นะฮะ มันก็คือเอาตำนานของพี่ป๋องนะครับที่รายการ
เล่ามาเลย
The Shock ว่าพี่ป๋องนะฮะก็เอามาทำเป็นหนังแต่รับประกันได้ว่าในหนังเนี่ยมีมากกว่าที่ได้ยินในรายการทีวีแล้วก็สนุกแน่นอนนะครับใครอยากดูหนังผีตกใจแน่นอนใครอยากดูหนังตลกหัวเราะแน่นอนตั้งแต่ต้นจนจบ ใครอยากดูหนังเซ็กซี่ก็มีพี่ป๋องกับ
เอ้ย
<laughs>
ลิลลี่ลิลลี่
แต่แนะนำอย่าดูตอนสองคนนี้ให้ปิดตา ครับผมแต่สนุกแน่นอนพี่แจ๊ดไปไหน
พี่แจ๊คคะ
ก็อยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอก
เราเรียกว่าเป็นเจ้าประจำของพี่พศค่ะสำหรับเรื่องนี้หลายๆคนเดาเรื่องไม่ได้เราลองแบบนิดนึง
ตามทั้งวัน ครับ อันนี้ก็อยากจะพูดเหมือนกันว่า
ว่า
เรื่องเนี้ย จากที่ผมเล่นกับพี่พจน์มานะ
ครับ
เรื่องเนี้ย เป็นเรื่องแรกเลยแล้วกันใช้คำว่าเรื่องแรก ที่เขาอ่ะไม่เคยปล่อย ฉากอะไรออกมาแม้แต่ฉากเดียวอันนี้เรื่องจริงทั้งที่ถ่ายกันไปเยอะมากๆนะ แต่เราทำงานพี่พจน์เราจะรู้ว่าพี่พจน์จะชอบเขาจะชอบปล่อยนู่นปล่อยนี่ปล่อยนั่น
อืม
ปล่อยอะไรมาให้มัน กึ่งจะปล่อยในความเป็นเขาอะนะแต่แปลกมากเลยเรื่องเนี้ย
เขาเก็บไว้
ไม่มีจริงๆอันเนี้ยไม่มีจริงแต่เขาก็จะพูดตลอดว่า
อ่าฮะ
อีแจ๊สหนังสนุก มึงต้องรอดูเขาจะพูดอย่างนี้แต่ปกติอะเรื่องอื่นอะเขาจะแบบเขาจะมี
ชอบพูด
ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นมาแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่ ไม่มีตัดอะไรออกมาเลยตัดแค่แบบอันสองอันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ฮะ
ใช่
แล้ว
ก็ อย่างที่พี่แจ๊ดพูดก็จริงนะฮะเพราะว่า พี่แจ๊ดไม่รู้ผมคนทำเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องมันจะเป็นยังไง
กะแล้ว
หมดเลยที่กูพูดมา หมดแล้ว
โอ้ยอย่างดีเลย
แต่บอกให้เลยว่าสนุกแน่นอนนะครับต้องพี่หนุ่มกรรชัยวันนี้ไม่สบายก็ขอให้หายเร็วๆแล้วก็พี่หนุ่มเล่นสุดตัวคู่กับทนายแก้ว
อ่าฮะหลายคนก็ลุ้นว่าพี่หนุ่มจะบทบาทครั้งนี้จะเป็นยังไง
นะฮะ อ๋อต้องไปดูเลยพี่หนุ่มเล่นเยอะ ถึงจะให้เวลามา 6 ชั่วโมงก็เล่นทั้งเรื่อง
บางอย่าง
ให้เวลา2 วัน2 คิว
บางอย่างเขาไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
ไม่6 ชั่วโมงไง
เดี๋ยวเขาบอกมาน้อยเล่นมาก พี่
ก็คือเป็นตำนาน
โหมีกว่าหนังทุกเรื่องที่พี่ทำมาไปดูได้เลยมันไม่เหมือนหนังที่พี่คันมาแล้วก็คือคาดไม่ถึงแล้วก็เดาไม่ออกเดาไม่ถูกนะครับเพราะยูโรเล่นยูโรก็ยังเดาไม่ถูกมันจะเป็นยังไงเพราะว่าแจ๊สกับยูโรก็เห็นครั้งแรกเหมือนกันวันนี้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ ก็ถึงขนาดว่ายูโรมาคิวแรก มาคิวแรกถ่ายฉากแรกเสร็จต้องพูดกับผมหนึ่งประโยคเลยว่า พี่ เขาเป็นแบบนี้เหรอ แต่คุณคิดแค่นั้นแหละแต่ผมก็เลยบอกน้องว่าไปน้องสู้ต่อไปตามเข้าไป
พี่พศขอย้อนถามเรื่องพี่หนุ่มครั้งนี้จะเป็นตำนานอีกไหมคะเพราะว่ามาเล่นกับพี่พศที่ไรก็มีตำนานของพี่หนุ่มตลอด
แต่พี่หนุ่มตำไม่นานนะตำแป๊บเดียว3 ชั่วโมง
เอาบ่นอีกแล้ว
ไม่คือพี่หนุ่มมาต้องไปดูฮะพี่หนุ่มเล่นเต็มที่เลยนะครับแบบมาดพิธีกร หายไปเลยเป็นพี่หนุ่มเลยเมื่อก่อนพี่หนุ่มเล่นหนังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับพี่หนุ่มก็จะเข้าฉากกับพี่แก้วเยอะหน่อยเพราะตอนแรกพี่แก้วก็ไม่รู้เรื่องนะฮะก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่พอหลังๆนี่ท่องบทมาพี่หนุ่มถามปุ๊บตอบปั๊บแล้วยังมีสอนพี่หนุ่มว่าหนุ่มต้องอย่างนี้นะหนุ่มต้องอย่างนี้
ยังไงครับ
ไม่หรอกครับคือบางครั้งนี่พี่หนุ่มเขาก็ลืมบ้างครับ แล้วก็มีบ้างที่ผมอาจจะไม่ได้ผิดอะไรอย่างนี้ครับก็รู้สึกว่าติด happy หน่อยแต่ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของแก้วครับแล้วก็อยากจะให้ไปดูกันเยอะๆนะครับจริงๆจากบทตรงๆว่าถ้าเกิดว่าความกับเล่นหนังว่าความดีง่ายกว่าเยอะครับ
นะ อ่า
คุณเอ๋อแล้วนะคุณเอ๋อแล้วนะคุณเอ๋อ
แต่ติดใจไหมฮะ ในกับพี่พศ
คือต้องเข้าใจว่ามันไม่มีบทครับดังนั้นการพูดซ้ำๆกันเนี่ยนึกดูครับว่าเราตกใจได้ยังไงบ่อยๆเหมือนกัน
อืม
นี่คือจุดที่มันเป็นพีคจริงๆครับมันเป็นความมหัศจรรย์ที่คนตกใจเรื่องผีเหมือนกัน 4-5 รอบอะครับแล้วมันจะเหมือนยังไงอะครับ
ฮะ ฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่มีผีอะครับ มันอนุมานว่ามันเป็นผีอะครับ แล้วบางอย่างเราก็สงสัยว่าเอ๊ะไอน้ำมันเป็นยังไงทำไมต้องมีไอน้ำ เราพี่หนุ่มก็บอก
เขาเรียกสโมก
อะไรอย่างเงี้ยครับสโมก
ไอ้น้ำมันลอง RS เนี่ย
ไอ้น้ำอะไรนะหรือเปล่าอาบอบนวดแล้วว่าไอ้น้ำ
ก็ มีบ้าง คือผมก็ทำให้พี่ป๋องไพศาลหมอปลาถ่ายทีวันหนึ่งเลยครับถ่ายกันอีกวันหนึ่งเลยครับ
อ่าฮะขอร้องที่ยูโรนิดนึง
ยูโรเชิญครับ
ยังไงบ้างครับคุณกับพี่พศเลยเรื่องนี้
ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอวะพี่ คุยกับพี่แจ๊ด take แรกเลยผมก็รู้สึกมันใหม่ดีแต่มันสนุกนะผมรู้สึกว่าพอมาเราเริ่มถ่ายมาช่วงหลังๆแล้วเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่ามันปะติดปะต่อกันยังไงแล้วก็เข้าใจได้แล้วก็ผมอยากให้ดูแหละสนุกมากๆในส่วนตัวของผมก็ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกของผมเหมือนกันแล้วก็มาเจอพี่พศด้วยก็อยากให้แบบ อยากให้ทุกคนมาดูอ่ะเพราะว่ามันสนุกจริง ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะสนุกเพราะว่าตอนถ่ายทำก็คิดว่ามันจะไปต่อกันยังไง งงเหมือนกันถ่ายอะไรก็ไม่รู้
ตอนนั้นจินตนาการยังไงนะตอนถ่าย
แต่พอรวมแล้วคือเขารู้อยู่คนเดียว คือเขารู้อยู่คนเดียว แต่เราไม่รู้ไง แต่พอมา
ไม่เดี๋ยวถ้ายูโรได้เห็นหนังยูโรจะบอกโอ้พี่พุทธ
ใช่ซึ่งพอถ่ายเสร็จแล้วผมก็รู้เลยว่าอ๋อไอ้ตรงนี้มันมาต่อตรงนี้นะ ตรงนี้มาต่อตรงนี้นะ แล้วมันยังไม่ได้ดูเลยก็เยี่ยมแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวได้ดู
ครับผม
แต่พี่ป๋อมเป็นพระเอกนะเรื่องนี้
ไม่ใช่ผมไม่ใช่พระเอกครับไม่ใช่ครับยูโรกับพี่แจ๊ค
พระเอกบ้าพระเอกบ้าอะไรมา5คิว
ตัวพี่ป๋องแล้วยังไงครับเรื่องนี้เอง
ผมอะเพิ่งร่วม
พี่ป๋องล็อบบี้เปลี่ยนเมียใช่ไหม
งาน ไม่จริงด้วยอย่าไปเชื่อพี่วอดอย่าไปเชื่อพี่วอดอ๋อโทษขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
เชิญพี่ป๋อง
ขออนุญาตครับ
พี่ป๋องบอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนเป็นลิลลี่เหงียนเขาไม่เล่น
อย่าไปเชื่อพี่พจน์ไม่จริงคุณก็พูดไปไม่จริงนุ่นไม่ใช่
มากองวันแรกเนี่ยเขาบอกว่านุ่นเล่นเป็นแฟนพี่ป๋อง
เอาเหรอ
อยู่ไปอยู่มาหนูแปลสภาพเป็นผีหนูก็งง
ใช่ แต่พี่ไม่ได้เป็นคนเลือก
สน
เขาเป็นคนจัดการ
ไม่
ไม่ใช่
อย่าอยู่วงการเลยไปถ่าย OnlyFans อะไรอย่างงี้ถ้าชอบแนวเนี้ย
ไม่แล้วประเด็นฉาก love scene อะ take บ่อยมากอะ
มี love scene อยู่คนเดียว
ไซอยู่งั้นแหละครับผม
คือน้องตัวหอม
ไม่ใช่แล้วพูดเรื่องร่องนมเลยแต่ผมไม่
ไม่มี
โอ้สาบานเลยถ้าผมพูดขอให้ผมไม่มีงานในวงการบันเทิง
ไม่มีผมไม่มี
เอาความจริงมาคุยกันสินะป๋อง
ไม่มีครับไม่มีอ้ำหยอกกันเล่นหยอกกันเล่นพอแจมชอบเขาชอบอามเราไม่มีอะไรครับ ก็การแสดง
เฮ้ยชีวิตมันต้องเรียวๆ
เหมือนกันเนาะ
อะไรนะ
เราก็เป็นตัวต้นเรื่องแบบที่พี่ปูหยิบมา
ครับ
เป็นภาพยนตร์
ใช่ ก็รู้สึกสนุกดีครับ ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องเหมือนรถไฟเหาะ คือมันได้ทั้งความสนุกความตื่นเต้นความหวาดเสียวผมว่าให้นึกถึงภาพสวนสนุกรถไฟเหาะมันคืออารมณ์นั้นเลยครับ
ไม่มีพักนะหนังเรื่องนี้ไม่มีนั่งคุยไม่หลับแน่นอน แล้วมันจะปัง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 ก็เนี่ยเขาบอกว่าถ้าขอเล่นกับลิลลี่เราก็จะให้คิวอีก
นั่น เห็นไหม
คุณชอบสร้างเรื่องอ่ะ
มีความลับอยู่ที่นี่
เพราะว่าแล้ววันแรกหนูไปแล้วหนูรอนานมาก
แสดงว่านุ่นไม่รู้ เขาเข้าคิวกับพี่ เขาเดินมาปรึกษาว่าเฮ้ยไพศาลพี่ถามหน่อยถ้าพี่เปลี่ยนเมียจากนุ่นเขาจะฟ้องพี่ไหมวะ แล้วบอกว่าทำไมพี่เฮ้ยเองดูลิลลี่เหงียนเดินมาเนี่ยแม่งสุดมากใช่ไหม
แจ๊ดเคลียร์ใช่ไหม
อะไรนะ
เคลียร์
คุย
ไม่อันนี้ก็จะถามอีกเรื่องนึงที่บอกว่าไอ้กูกับพจน์พอแล้วเนี่ยคืออะไร วันนั้นอ่ะ
หนูไม่สวยเหรอ
สวยก็สวยเอาที่เรื่องนะ
หนูไม่สวยเหรอ
แล้ว
นี่ไงขาวไหมเนี่ย
ขาวครับ
อยากจะบอกตอน
นุ่นก็สวย
อยากจะบอกตอนที่ไซส์คือแบบไซส์จริงๆไซส์ตั้งแต่ตรงนี้มาตรงนี้ลงตรงนี้คือแบบหนูขนลุกมาก
อ่ะพี่แฉพี่แฉมั่ง
ไลฟ์อยู่นะ
พี่แฉ
มาแก้ตัวหน่อยที่คุณมาพูดเอาเรื่องดี
พี่แฉเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็น
ฮุนเซียนชื่อฮุนเซียน
ใช่
ฮุนเซียนเอาฮุนเซียนจริง
ไม่วันที่พี่พศแกบอกว่าชื่อฮุนเซียงอ่ะผมหันนี้เลยอ่ะพี่เอาจริงๆเหรอเผื่อเขาหยุดแล้วนะเผื่อเขาหยุดยิงกันแล้วนะแล้วเขาอาจจะยิงกันต่อเพราะนี่ก็ได้นะพี่เอางี้จริงเหรอพี่พศเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ชื่อฮุนเซียน
อะไรเงี้ยแต่ว่าผมเมื่อกี้ผมพูดบนเวทีผมพูดนิดนึงคือ หนังพี่พศเนี่ยเหมือนที่ทุกคนบอกจริงครับเอาเป็นสาระจริงว่าผมมาเนี่ยเหมือนผมที่ผมรับมาเล่นกับพี่พศเนี่ยครั้งแรก ผมเคยดูสติแตกสุดขั้วโลกครั้งแรก ของพี่พศ
พี่ป๋องยัง
สมัยนั้นแล้วก็ปราโมทแสงสอนมอสเต๋าอะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากแกหมดเลยอ่ะผมเจอแกสมัยผมเล่นกลิ่นสีนะเตอร์แกทำไวหวานอ่ะ แต่ก่อนอ่ะเธอกับฉัน ทำหนังสืออ่ะแล้ววันนี้ผมเห็นแกเดินทางแกเป็นคนเดียวนะผู้กำกับคนเดียวแม้กระทั่งเหมือนพี่คุยก็ยังพูดถึงเลยว่าเป็นผู้กำกับคนเดียวที่ยืนยงคงกระพันทำหนังเยอะที่สุด เราไม่อายอินเดียเลยอ่ะเพราะว่ามีพจน์อานนท์อยู่อ่ะแล้วแกก็สามารถทำหนังแล้วก็ยอดรายได้ถ้าพี่ๆพอรู้อ่ะผมว่าแกผ่าน
เขาให้ฝากหนัง
แกผ่านอันนี้ในความรู้สึก ความรู้สึกของพี่พจน์อ่ะผมก็เลยมาร่วมงานกับแกแล้วผมก็อยากรู้ว่าโน้ตฮาวของแกเวลาแกทำหนังอ่ะ จริงๆสิ่งหนึ่งที่พี่พจน์มีเลยนะ ความตั้งใจแกมีความตั้งใจแล้วแกก็เอา ตัวประหลาดหลายๆตัวมาได้การล็อบบี้มาคือคนทุกคนอ่ะมาด้วยใจแล้วก็มานั่งรอแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าหนังมันจะไปยังไงอะผมก็เฝ้าดูแกจนแบบหนังมันจบอะแล้วแกก็พยายามส่งตัวอย่างมาให้ดูที่แกทำหลายๆครั้งทุกเช้านะแกจะส่งมาให้ผมดูทุกเช้า แล้วผมก็เห็นความตั้งใจผมก็รู้สึกว่าโหผู้กำกับคนนี้เขาไม่น่าเขาถึงแบบทำหนังมาได้ขนาดนี้ แล้วจนที่หนังเสร็จวันนี้ผมเห็น CG อะไรต่างๆเนี่ยผมคุยกับ CG มึงทำทันเหรอวะทำทันเหรอวะปรากฏว่าหนังมันเสร็จออกมาเนี่ยมันสำหรับผมนะผ่านหนังมาหลายเรื่องผมว่าอันเนี้ย มหัศจรรย์มาก ผมว่าหนังสนุกโคกะโลเนี่ยผมการันตีเลยว่าสนุก
อยากบอกคนอายุมากๆทุกท่านนะที่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะมันจะมีสติ๊กเกอร์นะสวัสดีวันจันทร์น่ะ ควรมีสติ๊กเกอร์อีกหนึ่งอันนะในวงการบันเทิงของพจน์อานนท์นะสวัสดีคนอื่นนี้สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารต้องพจน์อานนท์ต้องมีสติ๊กเกอร์นี้สวัสดีวันนี้ถ่ายอะไร เนี่ยพี่น่าทำนะพี่คนวงการมาใช้เยอะนะเชื่อผม
ก็ คือสรุปนิดนึงเพราะว่าถ้าเชื่อพวกเนี้ย อย่าไปเชื่อไปดูในหนังเองว่าหนังที่มันออกมาเนี่ยเป็นอย่างที่พวกเขาลุมประนามพี่กัน
ไม่เชื่อไหนคนด่าเขาไม่เคยเถียงเลย
พี่พจน์ฝากหนัง
นะยังไงก็ฝากด้วยนะฮะก็เป็นหนังที่สนุกแน่นอนนะใครที่ ตัวหนังพี่ออกมาทีไรก็บอกไม่สนุกไม่สนุกไปดูเรื่องนี้นะครับ สนุกแน่นอนถ้าไม่อคติซะก่อนนะก็ยังไงก็ฝากด้วยเพราะทุกคนนักแสดงในที่นี้ร่วมเล่นกันแบบว่าสุดตัวนะครับ โดยเฉพาะพี่ป๋อง ทะลุกำแพงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้เล่นหนังกับดารารุ่นเก่าๆเงี้ยผมชอบมาก
ไปยังไงก็ฝากด้วยเข้าแล้ววันนี้นะฮะวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ แล้วอย่างพี่ๆนักข่าวก็อย่าลืมเข้าไปดู แล้วจะได้ลบความสบประมาทของพวกดาราทั้งหลายเนี่ย ว่าหนังพี่ไม่รู้เรื่อง แต่รับประกันว่าเรื่องนี้รู้เรื่องแจ๊สจะหนีกลับบ้านนะ
ไม่หนีไม่หนีไม่หนี ไม่หนีไม่หนี ครับผม
ครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปเอาใครเอาใคร ถ่ายรูปพี่แจ๊สก่อนเรื่อง
ลูก เหนื่อยมาก
แจ๊ส
ครับ
แจ๊สอยู่ก่อนนะ
ได้ครับ
ฮัลโหล